ในนามของทีมกฎหมาย นะครับ เราได้ตรวจพบว่ามีผู้สมัคร นะครับ ท่านหนึ่งที่เราตรวจพบครั้งแรกเนี่ย ขาดคุณสมบัติในการที่จะลงสมัครรับเลือกตั้ง นะครับ ตามกฎหมายของการเลือกตั้ง เพราะว่าเคยถูกเพิกถอนหรือถูกให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ นะครับ โดยมีคำสั่งตั้งแต่ เมื่อปีคำสั่งที่ 35 คสช. ที่ 35 ปี 60 นะครับ ว่าให้ถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราว นะครับ แล้วก็ให้พ้นจากหน้าที่ออกไป โดยไม่รับค่าตอบแทน หลังจากนั้นเนี่ย นายกรัฐมนตรีได้มีคำสั่ง นะครับ ให้กลับเข้ามา ปฏิบัติหน้าที่ตามเดิม แต่ว่าเมื่อการปฏิบัติหน้าที่ตามเดิมแล้วเนี่ย ก็ปรากฏว่าต่อมาเนี่ยนะครับ การสอบสวนเกี่ยวกับข้อหาของทุจริตเนี่ย ก็ได้มีการดำเนินการสอบสวนต่อโดยปปช.นะครับ ผลคดีของปปช.ก็เท่าที่ทราบกันอยู่ดีว่าปปช.เนี่ยได้ชี้มูลความผิดนะครับ ว่าเป็นความผิด มีมูลว่าทุจริต ก็เลยมีคำสั่งนะครับ ส่งนะฮะมีคำสั่งชี้มูลความผิดแล้วก็ส่งเรื่องให้อัยการ นะครับดำเนินคดีแต่ปรากฏว่า คณะ กรรมการของอัยการเนี่ยก็มีความเห็น แย้งหรือมีความเห็นรายละเอียดอันนี้ผมไม่ทราบ เพียงแต่ทราบแต่ว่าอัยการเนี่ยมีความเห็นว่าพยานหลักฐานไม่พอนะครับ ก็ได้ตั้งเท่าที่ทราบก็ตามระเบียบก็จะมีการตั้งคณะกรรมการร่วมระหว่างอัยการกับปปช.ผลที่สุดนะครับปปช.ก็ นะครับมีความเห็นที่จะสั่งฟ้องเองก็ได้ นำเรื่องนะครับ ส่งฟ้องศาลอาญาทุจริตตามข่าวที่ทราบไปแล้ว แต่ส่วนในคดีอันนี้เนี่ยเราไม่ได้ฟ้องว่าจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ทันทีหรืออัตโนมัติอะไรตามข่าวซึ่ง ท่านอาจารย์ทางกฎหมายและผู้รู้กฎหมายนะครับ ผู้มีความเชี่ยวชาญทางกฎหมายเนี่ยได้ชี้ในประเด็นนั้นไว้ แต่ทางทีมกฎหมายของเราเนี่ยเห็นว่าการลงสมัครรับเลือกตั้งนะครับ นายกองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย เพราะว่าผู้สมัครเนี่ยขาดคุณสมบัติก่อนวันที่ลง นะครับสมัคร นะครับ เพราะฉะนั้นในเมื่อปปช.เนี่ยได้ชี้มูล ตามความผิดนะครับ ที่มีข้อหาเกี่ยวกับการทุจริตเนี่ยมันก็เป็นเรื่องซึ่ง กฎหมายเขียนอยู่แล้วว่าคนที่ทุจริตเนี่ย มันขาดคุณสมบัติที่จะลง นะครับ เพราะฉะนั้น ก็จะมีอยู่2ครั้งนะครับ โดยในครั้งที่1เนี่ย เมื่อปี 60 ตามคำสั่งคสช.นะครับ ที่ 35/60 ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ แล้วก็มีคำสั่งชี้มูลความผิดเมื่อ31 มีนา 2564 ของปปช.นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ถือว่าผู้สมัคร ลงสมัครรับเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดดังกล่าวนะฮะผมไม่เอ่ยชื่อว่าเป็นใครนะฮะเพราะว่าเป็นในตามเอกสารเนี่ยขาดคุณสมบัติ ที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งครับ